สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกันย์เนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่า เริ่มต้น ต้นเดือนเลย โอ้โห ได้เดอะซันน่ะ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ ความรุ่งโรจน์ชื่อเสียงเกียรติยศ โชคดีเข้ามาหาคุณแล้ว ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับ The Sun นี่คือไพ่ The Best สุด ของใน เจ็ดสิบแปด ใบเลยนะครับ ดวงตกอับมาเข้าหนึ่งตุลาคมเนี่ย ดวงคุณดีแน่นอนนะครับ รุ่งโรจน์เลย อ่า นี่แหละ ใครที่ผิดหวัง สูญเสีย เศร้าหมอง หนึ่งตุลาเป็นต้นไป ชีวิตคุณดีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ถูกหวยด้วย อ่า เนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคมนะครับ อะไรที่มันจะแย่ผ่านมานี่คือเข้าตุลาปุ๊บดีเลย แสงสว่างเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ อ่า ได้หนึ่งดาบ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คดีความคุณจะผ่านพ้นไปได้ คุณจะชนะคดีความนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะครับ ในเดือนตุลาคมนะ ไกลสุดคือต่างประเทศนะครับ อ่า อาจจะได้ไปทำงาน ชั่วคราวนะ ไปแล้วก็กลับนะครับ หรือไม่ก็ไปท่องเที่ยวก็ได้นะ ข้าราชการ เนี่ย มันก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ว่าโดนย้ายไปไกลหน่อยนะครับ ชื่อเสียงคุณมันมีแล้วไง อ่า นี่แหละ เหนื่อยหน่อยแต่มันสบายนะครับ เหนื่อยหน่อยแล้วมันจะสบายทีหลัง อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง คุณมีเกณฑ์จะได้ไปทำพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ หรือไม่ก็คุณอาจจะได้ไปไหว้พระ ขอพร หรือ ไปแก้บน สิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวไว้เนี่ย เพราะไพ่พระคุณ ไพ่พระไพ่ฤาษีขึ้นมาสองใบติดเลย อ่า เนี่ย The Hierophant ขึ้นมา ก็มันเป็นไป อ่า ในทางที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาด้วยนะครับ อาจจะได้ไปทำบุญใหญ่ก็ได้นะ หรือตัวคุณเองเนี่ย จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริม ผู้ใหญ่เมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเรียนเนี่ย สองใบนี้นะ The Hermit แล้วก็ Hierophant เนี่ยนะครับ ก็คือเรียนต่อ ปริญญาโทปริญญาเอกได้เลยนะครับ มีความรู้ความสามารถในหลักวิชาการดีมากๆนะครับ อ่า หรือถ้าใครอยากจะเป็นหมอดูนี่ก็เป็นได้นะ อ่า ชาวลัคนาราศีกันย์ เซนส์จะ เซนส์จะแม่นด้วยนะครับ อ่า มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีจิตสัมผัสพิเศษ ที่แม่นยำ นี่ไปมูแล้วดี ถ้าใครคิดจะไปมูในช่วงเดือนตุลานะ ออกพรรษานี่แหละ อ่า นี่ คุณได้ คุณได้ไปมูแน่นอนนะครับ แล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆเข้ามา เนาะ ไปกราบไหว้ทำบุญ ทำบุญใหญ่ คุณอาจจะโชคดีตั้งแต่ต้นเดือนน่ะ ในเดือนตุลาเนี่ย แล้วก็ได้เดินทางไกลไป ทำบุญน่ะ อย่างนี้แหละนะ เนี่ย เนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศจริงๆเนี่ยเนี่ย หรือใครจะรับราชการเนี่ย คือมัน ประกาศผลต้นเดือนหรือไม่ก็กลางเดือนเนี่ยก็คือได้บรรจุแล้วแต่ว่าคุณจะได้เดินทางไปอยู่ที่ไกลนะครับอ่า โอ้ดีมากๆเลยแล้วก็อย่างติดต่อต่างประเทศนี่แหละเดินทางไกลต่างประเทศเนี่ย อาจจะได้รถใหม่ก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีกันในเดือนตุลาคมนะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณได้ โชคดีเข้ามาหาคุณแล้วนะเลิกป่วยจิตป่วยใจได้แล้วนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพียงรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับ